นี่ชื่อว่ายันตรีรัตนพุทธบาทา หรือเรียกสั้นๆว่ายันเหยียบนรก เพราะนรกมาจากโลภโกรธหลง เอาไปยันไว้บ้าง โยม ถ้าเราไม่ยันนรกนรกก็จะยันโยมตกนรกเอง ใช่ไหมจริงไม่จริงถ้าเราไม่เอาศีลสมาธิปัญญายันไว้เนี่ย เราเนี่ยจะถูก มันยัน ลงนรกเลย นั้นถ้ายันผืนเนี่ย อาจจะเป็นปรากฏการณ์ ที่ทำให้นามธรรม เป็นรูปธรรม เพราะเขาสอนกันเดิมว่าอะไรตรีรัตนะได้แก่ศีลขออภัยไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา
ศีลสมาธิปัญญา
โลภโกรธหลง ใช้คำว่าอกุศลมูล พูดอย่างเงี้ยคนไม่ค่อยกระตือรือร้น แต่พอบอกโจรจะปล้นนะ ต้องหาอาวุธกันนะ กระตุ้นอารมณ์คน นั้นถ้ามีไปติดไว้ทั่วประเทศไทย อีกไม่กี่ปีเรือนจำจะว่างลง ไม่ต้องไปฝากชั้นสิบสี่หรอก
<laughs>
แต่พยันนี้ พระช่วยปลุก โยมต้องเอาไปเสกกันเอง
<laughs>
ไปเสกกันเองช่วยกันเผยแพร่หน่อยนะวิธีการอย่างเนี้ยมันง่ายเป็นรูปธรรม ยันออกซะบ้าง นะ หรือไปเข้าข้อหนึ่งก็ได้สัพพปาปัสสะอักระนังปัดยันออก มีทั้งหมด สี่สี ห้าสี อันนี้ได้ยัง
ได้แล้วเจ้าค่ะ
จ้าอันนี้แจกฟรีแต่อันนั้นต้องจ่ายเงินหน่อย
ค่ะทำบุญไปแล้ว
เอาละ